สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา test สินค้าให้ลูกค้าชื่อคุณวีรยุทธ์นะคะ
แต่ลำโพงตัวนี้มันนานมาก
สินค้าที่ลูกค้าซื้อไปจะเป็น เคไนน์ Pro ก็คือเป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ
เราต้องลองเอาลงมา test นะลูก เราหาว่าจริงๆไม่ติดงานเข้าเลย
อาการลูกค้าแจ้งว่า วัดอุณหภูมิไม่ตรง สินค้าไม่สามารถใช้งานได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสินค้าของลูกค้าเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะกล่องแล้วก็ทำการ test เลย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของลูกค้าเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสแกนนะคะ อันนี้เราลองใส่น้ำยาไปนะคะ ก่อนที่จะถ่ายวิดีโอแล้วก็บันทึกวิดีโอส่งให้ลูกค้า อันนี้คือวัดอุณหภูมิปกตินะคะ เดี๋ยวจะให้อ่าอีกคนนึงลองมาเทสนะคะ ในการวัดอุณหภูมิ อ่ะนี่นะคะ เนี่ยค่ะ วัดอุณหภูมิก็ปกตินะคะ ลูกค้าก็คือทางร้านค้ายังไม่เจอปัญหาที่ลูกค้าแจ้งนะคะ ที่บอกว่าวัดอุณหภูมิไม่ตรง อันนี้ก็เทสหลายครั้งก็คือจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้ปกติวัดอุณหภูมิตรงนะคะ ขอบคุณค่ะ